เรามาดู เราเอาอันใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมให้ เขาจะเอาหรือเปล่า อ่ะ เวท เอาอันนี้ไปแทนได้ไหมนะ เพราะว่าอันนั้นมันเล็กจะติดคอ แม่ขออันนี้เลยนะ เออ <laughs> แม่ขออันนี้ไปก่อน ไม่ได้เวท คือมันเล็กแล้วมันจะติดคอ เวทเล่นอันใหญ่เมื่อกี้นี่นะ ข้างหลังนั่นน่ะ เอาไปสิ อันนี้มันเล็กมันติดคอนะ อันนี้ขออนุญาตทิ้งก่อนนะ แม่บอกพูดไว้เลยนะ เวท เออ เล่นอันนั้นแหละ เข้าใจแล้วนะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ <laughs> ยังไงแม่ก็จะทิ้ง มันติดคอแม่ไม่ให้ ไม่เอา ไม่มีทางใจอ่อน โอเค ไปเล่นอันนู้น นู่น กระดูกอันนู้น เออ อันนั้นแหละ เออ อันนั้นแหละ ว่าวันนี้มีเรื่องแน่ โกรธนะเนี่ย ไม่ได้อะเวท เนี่ยให้ไม่ได้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเวทดูลายนี้เลยนะ จะช้ำใจหน่อย ทิ้งไปแล้ว จบ ไปเล่นอันนี้ไป เออ เดี๋ยวแม่เล่นด้วย อ่ะ เออ อ่ะ มาแม่เล่นด้วยมา เล่นด้วยมา ท่าเยอะ